มึงแม่นบ่ที่เป็นคนคอยซอยวาสนาทำลายลุงอรุณตลอดมาน่ะ
แม่นแล้ว กูนี่แหละ คนที่จับอีลุงอรุณฝังทั้งเป็น
เออเออแล้วคนที่ทำร้าย
เฮ้ย เราเสียรู้อีแก่นั่นอีกจนได้คุณ นี่ขนาดเรากล้องหน้ารถออกไปแล้วนะ แสดงว่า มันต้องรู้ว่าเราตั้งใจจะฆ่ามัน มันถึงได้ตั้งกล้องไว้อีกตัวหนึ่ง ทั้งภาพและเสียงชัดขนาดนี้เนี่ย อีกไม่นาน ตำรวจไม่ได้ออกหมายจับเราแน่ ไลฟ์โทรศัพท์เครื่องนี้ คุณทิ้งไปได้เลยนะ ถ้ามันยังส่งคลิปมาให้เราได้ขนาดนี้ มันต้องรู้แน่ว่าเราอยู่ไหนเดี๋ยวผมหาให้ใหม่
อีแก่จันสี ขนาดมึงหนีรอดไปได้เนี่ยมึงยังวางแผนตลบหลังกู มึงจะเล่นงานกู มึงนี่มันเป็นอีแก่สารพัดพิษจริงๆ
แต่หลักฐานแน่นหนาขนาดนี้ ทองวันว่าเราต้องหนีนะคะ
อีทองวันมันพูดถูกนะคุณ เราต้องรีบหนีออกนอกประเทศกัน เดี๋ยวผมจะติดต่อญาติผมให้เขาส่งเงินและก็คนเพื่อมาคุ้มกันเราหนีทางชายแดน
ไม่ ฉันจะไม่หนีไปไหนทั้งนั้น ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้มัน
คุณมีสติหน่อยสิใจเย็นหน่อย
นี่หมายความว่านายจะให้ฉันยอมแพ้มันอย่างนั้นเหรอ ฮะ ฉันทนไม่ได้หรอกนะ ที่เห็นพวกมันเสวยสุขแล้วเราเองต้องคอยหนีหัวซุกหัวซุนนะถ้าเป็นอย่างนั้นฉันขอตายดีกว่า
ดูละครซิ่นลายโซ่ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียวดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว